สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ช่วยกันส่งประยุทธ์ให้ถึงฝั่ง สมชัยชงสี่ข้อเสนอลงจากเก้าอี้สง่างาม ถอยคนละก้าวของจริง ท้าเปลี่ยนคำถามประชามติใหม่ นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กมีเนื้อหาดังนี้ ช่วยกันส่งประยุทธ์ให้ถึงฝั่งพลเอกประยุทธ์คงอยู่ในสถานการณ์ที่อยากหาทางออกเสียเต็มประดา ถึงขนาดปรึกษากับรองวิษณุว่าจะมีกี่ทางที่เราจะทำได้ ไม่ว่าลาออก ยุบสภาหรือประชามติ การส่งประยุทธ์ให้ถึงฝั่ง เพื่อให้สถานการณ์ความขัดแย้งในบ้านเมืองคลี่คลาย จึงมีขั้นตอนแนะนำดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์ต้องสำนึกว่าบ้านเมืองมาถึงจุดนี้เพราะตัวเขาเองล้วนๆที่ติดใจในอำนาจ รัฐประหารแล้วไม่ยอมลง วางกติกาและกลไกสารพัดให้อยู่ต่อ ซึ่งไม่ใช่คุณธรรมที่ดีของผู้ปกครองบ้านเมือง สอง พลเอกประยุทธ์ต้องเลิกหลงตัวเองว่ามีแต่ตนเองเท่านั้นที่ช่วยบ้านเมืองให้เดินไปข้างหน้าได้ คนดีในบ้านเมืองที่มีฝีมือและความจริงใจในการบริหารยังมีอีกมากมาย และทำได้ดีกว่ามาก สาม ชี้แจงประชาชนว่าจะขอเวลาไม่เกินสิ้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อทำภารกิจดังนี้ สามจุดหนึ่ง ผลักดันให้รัฐสภาผ่านสามวาระรวด ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาตรา สองเจ็ดสอง เรื่องอำนาจ สวในการร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี ให้การเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องของเสียงข้างมาก ในสภาผู้แทนราษฎร สามจุดสอง ผลักดันให้รัฐสภามีมติรับหลักการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มาตรา สองห้าหก และให้มีสสรในวาระหนึ่ง ส่วนวาระสองและสาม เป็นเรื่องของรัฐสภาที่จะเร่งรีบดำเนินการในเวลาโดยเร็ว สี่ เมื่อดำเนินการตามข้อสามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรได้มีโอกาสเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยใช้เสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร ตามวิถีทางประชาธิปไตยต่อไป และขอฝากภารกิจการแก้ไขปัญหาประเทศกับผู้นำที่จะตามมาในอนาคตหากคุณประยุทธ์เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ จะสามารถลงจากตำแหน่งได้อย่างสง่างาม และเป็นการถอยคนละก้าว เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ตามที่เคยได้กล่าวไว้อย่างแท้จริง ทั้งนี้ นายสมชัยท้าเปลี่ยนคำถามประชามติใหม่ ดังนี้ ฟังการอภิปรายของคุณไพบูลย์ที่เสนอให้มีการทำประชามติว่า ประชาชนเห็นด้วยกับการชุมนุมหรือไม่ ก็เห็นว่าเป็นแนวทางที่ดี แต่ขอเปลี่ยนคำถามประชามติใหม่ดังนี้ หนึ่ง เห็นด้วยกับการให้พลเอกประยุทธ์ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปจนครบวาระหรือไม่ สอง เห็นด้วยกับการให้วุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คนที่มาจากบทเฉพาะการทำหน้าที่เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการปฏิรูปประเทศต่อไปจนครบ ห้า ปีหรือไม่ แค่สองคำถามครับ แล้วควรตั้งคณะกรรมการดำเนินการออกเสียงประชามติที่เป็นกลาง ไม่ใช่กกต.ที่มาจากการสรรหาในยุคคสช.ด้วย จะเป็นคุณแก่ประเทศชาติอย่างยิ่ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ